อดีตเจ้าอาวาสวัดบูรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่ดุลย์อตุโล เกิดณบ้านปราสาท ตำบลเฉนียง ซึ่งอยู่ห่างออกไปทางทิศใต้ของจังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่ดุลย์อตุโล เป็นบุตรของนายแดง และนางเงิมดีมาก ถือกำเนิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ตรงกับวันแรมสองค่ำ เดือน สิบเอ็ด ปีชวด ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า หลวงปู่ดุลย์อตุโล มีพี่น้องทั้งสิ้นห้าคน ท่านเป็นคนที่สองของครอบครัว เมื่อวัยเด็ก หลวงปู่ดุล ศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่วัดใกล้บ้าน โดยมีพระในวัดเป็นผู้อบรมสั่งสอน ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดาสำหรับการศึกษาในสมัยนั้น วิชาที่เล่าเรียนก็ประกอบไปด้วยการเรียนการสอนทางโลก ที่พอให้อ่านออกเขียนได้ และศีลธรรมจรรยามารยาท อันควรประพฤติปฏิบัติ โดยจะมุ่งเน้นที่การฝึกอบรมจิตใจเป็นหลักพื้นฐาน เพื่อเป็นการพัฒนาทางด้านจิตใจของคน ส่วนในเรื่องของวิชาการนั้นจะมีน้อยมาก หรือแทบจะไม่มีเอาเสียเลย เพราะในสมัยนั้น ระบบการศึกษาของประเทศยังไม่ดีพอ เด็กชายดุล ได้เจริญเติบโต และได้รับการศึกษาอบรมมาแบบนั้นเช่นกัน หลวงปู่ดุล ท่านได้บันทึกเรื่องราวในอดีตของท่านไว้ว่า เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ พระยาสุรินทร์ภักดี ได้ชักชวนคุณตาของท่านมาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่บ้านปราสาท ต่อมาได้ถึงแก่อนิจกรรม กรมหลวงพิชิตปรีชากร ข้าหลวงใหญ่ในขณะนั้น ได้แต่งตั้งให้พระพิชัยนรงค์ภักดี ผู้เป็นน้องชาย ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าเมืองสุรินทร์ ลำดับที่หกแทน เวลานั้นหลวงปู่ดุลมีอายุหกปี ได้เกิดเหตุการณ์สู้รบกับต่างชาติ กรณีพิพาทเรื่องดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง หรือเหตุการณ์ รศ หนึ่งร้อยสิบสอง ช่วงเวลานั้น ชายฉกรรจ์ในจังหวัดสุรินทร์กว่า แปดร้อย คน ได้ถูกเกณฑ์ให้เข้ารับการฝึกในกองกำลังรบ และถูกส่งตัวไปตรึงแนวรบ ด้านจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับกองกำลังจากเมืองอื่นๆ เพื่อต่อต้านการรุกรานจากฝรั่งเศส หลังจากการปะทะกันเล็กน้อย ก็ตกลงทำสัญญาสงบศึกกัน ต่อมาอีกไม่นาน เมื่อพระพิชัยนรงค์ภักดี ถึงแก่กรรมลง พระพิชัยนครบวรวุฒิ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองสุรินทร์ ลำดับที่แปด และเลื่อนขึ้นเป็นพระยาสุรินทร์ภักดี ศรีผไทสมัน เจ้าเมืองสุรินทร์ท่านนี้เอง ที่เป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเด็กชายดุล ให้กลายเป็นนางเอกละคร เมื่อย่างเข้าสู่วัยหนุ่ม นายดุล ได้เป็นเรี่ยวแรงสำคัญของครอบครัว ถึงแม้ว่า จะไม่ใช่บุตรคนหัวปี แต่ถือว่า ท่านเป็นลูกชายคนโตของบ้าน ในช่วงแรก ท่านก็ช่วยพี่สาวทำงานบ้าน ต่อเมื่อโตขึ้น ต้องแบกรับภาระมากมายทั้งในบ้านและนอกบ้าน ตั้งแต่หาบน้ำ ตำข้าว หุงข้าว เลี้ยงดูน้องๆ และช่วยบิดามารดาทำไร่ไถนา เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็น